I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in
สวัสดีครับผมศักดิ์ครับวันนี้มาลง Interval นะครับแปดคูณแปดร้อยเมตรนะครับรอบสุดท้ายแล้ว ไป
Got change, I just love the feeling, uh.
ระยะรวมได้เจ็ดกิโลนะครับ อันนี้เพจรวมรวมจ็อกนะสี่ครึ่ง ใช้เวลาทั้งหมดก็ สามสิบสองนาทีครับ โอ้ เป็น session ที่ เหนื่อยเหมือนเดิมนะครับก็คือ interval นะ ตื่นเช้ามาวันนี้นะครับก็กินขนมปังไปหนึ่งแผ่น นะครับแล้วก็ เติม ตัวของเจลนะครับแล้วก็เอาตัว Active Peak นะครับที่เป็นซองมาด้วยนะแล้วก็ชง เป็นเป็นผงนะ มี บี ซี เอ เอ ด้วยแล้วก็มีวิตามินด้วยวิตามิน บี นะครับและแน่นอนก็คือมีพลังงานนะครับเป็นแบบ พลังงานชั้นดีที่ดูดซึมได้เร็วก็รู้สึกว่าจิบทุกครั้งก็คือ fresh แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลงานการซ้อมกันในวันนี้ที่บ้านปัจจุบันก็แพร่หลายแล้วในไทยนะครับ
มันก็เป็นมีประโยชน์ของ
ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่า
พวกเรา
กลิ่นก็จะค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์
เป็นโจ๊กที่
เพิ่มข้าวโอ๊ต แล้วก็ใส่เทมเป้
เดี๋ยวโป้ลงเป้ลงไปก่อน
นี่
ก็กลับมาคุยกันต่อที่บ้านนะครับผมเมื่อกี้ก็ไปฝึกซ้อมกันมากับคุณเนะนะครับเป็นการวิ่ง Interval running นะครับหรือว่าการวิ่งเป็นเป็นรอบๆเป็นเซตๆไปซึ่งผมก็ซ้อมเป็นแบบแปดร้อยเมตรคูณแปดเอาจริงก็คือตารางมาราธอนเนี่ยมันไม่ค่อยมีลงคอร์ดสั้นๆนะครับคือสั้นๆแบบแปดร้อย สี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยจะน้อยแต่ว่าช่วงท้ายๆก็คือเดี๋ยวผมจะไปแข่งที่นครพนมวันที่สิบเก้าใช่ไหมครับก็ เนี่ยเหลืออีก สองสาม อาทิตย์นะมันก็จะเริ่มมีคอร์ดยาว ยาวไม่ยาวมากอย่างแปดร้อยเสร็จแล้วก็จะสั้นลงเรื่อยๆนะครับเป็นสี่ร้อย แล้วก็สองร้อยนะครับในสัปดาห์สุดท้ายเพื่อที่จะกระตุ้นให้ วี โอ ทู Max มันสูงขึ้นนะครับมันดีขึ้นนะในช่วงท้ายๆแล้วก็ไม่ได้ยาวมากคำนวณนะครับเพสใหม่ไม่ให้มันเร็วเกินไปว่าปกติเวลาเราซ้อมมันอาจจะมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับเช่นวันนี้ก็คืออากาศร้อน นะแล้วก็ความชื้นสูงครับแล้วก็ไปซ้อมสายๆด้วยแดดมันออกแล้วนะ intensity หรือว่าความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเนี่ยมันก็จริงๆมันก็สำคัญนะมันก็จะต้องคำนวณนะครับผมเองก็เลยคิดว่าปกติผมจะซ้อมอยู่ประมาณสักสามนาทีเนาะสามนาทีหมายถึงว่าสองรอบสนามเนี่ยสามนาทีก็คือจะเป็น pace สาม สี่ ห้านะครับแต่วันนี้วิ่งที่ pace สาม ห้า สี่โดยประมาณนะครับซึ่งเป็น pace ที่คิดว่าอยากจะวิ่งให้ได้วันอาทิตย์นี้ที่งานขอนแก่นสิบนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะก็คือจะซ้อมให้มันตรงกันกับ pace ที่จะไปแข่งเพื่อที่จะให้คุ้นเคยกับ ตัวของรอบขาแล้วก็ระยะก้าวนะแล้วก็ความพยายามต่างๆที่ใช้ ในวันนี้นะครับมาดูผลงานการวิ่งของผมในวันนี้กันก่อนนะเป็นเจ็ดกิโลเมตร ก็คือรวมกับช่วงของการเดินนะครับเดินไม่ได้ jog นะวันนี้เพราะว่า heart rate เนี่ยมันขึ้นไปสูงที่แตะอยู่แถวๆที่โซนสี่นะครับโซนสี่ไปหายังไม่ถึงโซนห้าดีก็พยายามคุมคุมเอาไว้ไม่ให้สูงเกินไปนะครับเพราะว่ามันร้อน เสร็จแล้วก็พักแค่หนึ่งนาทีนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยจะสังเกตว่า heart rate ผมอ่ะมันจะยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับจะอยู่ที่รอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอง อรอบแรกนะหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มนะครับ รอบที่สองก็จะขึ้นไปแตะที่หนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับที่หนึ่งร้อยหกสิบแล้ว ถ้าดู pace ไปด้วยนะครับก็คือ pace แถวๆ สามจุดสี่ สามจุดห้า นะครับแล้วก็เป็นที่รอบที่สามก็จะอยู่ที่ pace สามห้า สามห้า สามสี่ สามห้าหัวใจก็จะเริ่มขึ้นไปแตะที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ พอรอบที่สี่ อ่าเริ่มไปแตะที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบละคือมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าหัวใจของเราเนี่ยมันก็คือทำงานหนักแล้วก็เลือดเนี่ยมันก็เริ่มข้นนะครับมันก็จะมี heart rate ที่สูงขึ้นเรื่อยๆค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆเวลาที่เราวิ่ง interval นะครับเราคุมที่ pace heart rate นี่คือปล่อยไปเลยนะคุมที่ pace ความเร็วที่เราจะเอาในวันนั้นเอาไว้นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็น ช่วงท้ายๆก็คือช่วงที่ผมวิ่งรอบหลังๆรอบที่เจ็ดรอบที่แปดเนี่ย มันก็จะเริ่มเหนื่อยมากๆแล้วอากาศก็จะเริ่มร้อนแล้วนะครับเราก็ คุมรอบขาคุมความเร็วของเราเอาไว้นะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ heart rate มันก็จะขึ้นไปสูงแตะที่โซนสี่กลางๆก็จะไปขึ้นไปโซนห้าแล้วนะครับซึ่งเป็นค่าความพยายามที่อยู่ในระดับของการฝึกซ้อม interval ของผมนะครับด้วยรองเท้า Air Zoom alphafly next percent รุ่นที่หนึ่งตัวนี้นะครับซึ่งรุ่นสองก็กำลังจะออกมาตัวนี้เป็นคู่ใหม่นะครับคู่ใหม่ที่เพิ่งได้มา เป็นสีโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะไปใส่แข่งในงานขอนแก่นสิบในวันอาทิตย์นี้โดยที่จะ ทดลองโดยการไม่ run in นะครับคือจะเอาไปแข่งแบบที่ยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะ <laughs> ลองดูว่าจะเป็น feeling แบบไหนเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งนะครับการฝึกซ้อม Interval เนี่ยเวลาที่ฝึกมันก็ปกติแล้วมันจะเป็นพักหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งคืออะไรนะครับหนึ่งต่อหนึ่งก็คือสมมติว่าเราวิ่งแปดร้อยเมตรใช้เวลาสามนาทีใช่ไหมสามนาทีกว่าๆถ้าวิ่งเร็วหน่อยก็สองนาทีปลายๆถ้าอย่างผมวันนี้ก็สามนาทีสิบอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะพักเท่าๆกัน อ่าพักหนึ่งต่อหนึ่งก็คือพักเท่าๆกันนี่คือหลักการของ Interval นะครับทั่วๆไป ร่างกายเราก็จะ ขึ้นไปนะครับใช้ความพยายามขึ้นไปจนถึงประมาณสัก heart rate ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ วี โอ ทู Max หรือว่าของ Max Heart Rate ก็ได้อ่าของ Max Heart Rate ละกันง่ายๆนะครับของ Max Heart Rate เนี่ยจะไปแตะอยู่แถวๆช่วง เก้าสิบ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่า เก้าสิบสาม ก็คือโซนห้าให้ไปแตะแถวๆ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอะของผมนะจะคุมประมาณนี้นะครับก็ถ้าคำนวณของผมก็คือ Max Heart Rate จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับตอนนี้นะที่เคยไปวัดมาแล้วก็ ถ้าเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบคูณ จุดเก้า สามใช่ไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ด ก็คือเป็นขีดสูงสุดของโซนสี่ของผมจะอยู่ที่ ถ้าใช้สูตรนี้นะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกซึ่งถ้าเกิดว่าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจริงๆอย่างวันนี้คือ max สูงสุดของรอบท้ายสุดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกก็มีความรู้สึกว่าเริ่มอึดอัดแล้วนะครับคือโซนห้าของเราเนี่ยคือมันจะวิ่งได้น้อย จะวิ่งได้ประมาณสักของผมเนี่ยประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็เก่งแล้วนะครับสำหรับโซนห้า มันจะไปแตะแล้วมันก็จะลงมามันจะไปแตะขึ้นไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบนี่คือไม่ไหวแล้วของผมมันไม่ไหวแล้วนะแล้วก็ลงมานะครับแต่ของเพื่อนๆของท่านอื่นก็คือไม่เท่ากันนะไม่ใช่ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเท่าผมมันไม่ใช่นะครับ น้องๆอย่างอายุน้อยๆบางทีก็แตะสองร้อยเลยนะเออบางท่านก็อาจจะอายุมากก็ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนี่ก็คือสูงแล้วอันนี้คือแล้วแต่คนนะครับ เวลาที่เข้ามานะครับวิ่งเข้ามาที่ station เสร็จแล้วก็พักใช่ไหมคือผมไม่ได้ jog นะวันนี้เพราะว่ามันร้อนมาก ก็เดินเดินสลับ jog เบาๆนะครับเพื่อให้ heart rate มันลงมา ประมาณช่วงโซนสองนะครับสำหรับ interval ก็กำลังดีไม่ใช่แบบค้างโซนสามแบบหนึ่งร้อยห้าสิบมันก็สูงไปเพราะว่ามันพักแค่หนึ่งนาที นะแปดร้อยเมตร แปดร้อยเมตรหนึ่งนาทีนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยเหมือนกัน นะครับโอ้ วี โอ ทู Max ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเป็นหกสิบเอ็ดนะครับจากจากหกสิบเมื่อวานนี้นะฮะก็เป็นการฝึกซ้อมที่ได้ประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ ซึ่ง อย่างในหนังสือเล่มนี้นะครับ Running Science Optimizing Training and Performance นะครับของ John Brewer ตัวนี้ผมได้มาใหม่นะครับเล่มนี้ดีมากๆเลยนะมันจะเป็นเรื่องๆไปนะครับอย่างเรื่องวันนี้ที่มาคุยกันก็คือ heart rate ของเราเนี่ย heart rate monitor ก็คือตัวสายคาดอกของผมเนี่ยมันจะสามารถพัฒนานะครับตัวของความสามารถหรือว่า performance หรือว่าประสิทธิภาพในการฝึกซ้อมของเราเนี่ยได้จริงหรือไม่นะครับเมื่อการฝึกซ้อมจริงๆของนักวิ่งจริงๆอย่างพวกเราเนี่ยมันคือการ training ที่ดีก็คือการฝึกซ้อมแบบหลากหลายการฝึกซ้อมแบบหลากหลาย มันหลากหลายจากอะไรนะครับ มันหลากหลายจากความเข้มข้นหรือว่า intensity นั่นเองอ่าใช่ไหมคือ intensity หรือว่าความเข้มข้นเนี่ยมันก็คือวัดจากตัว heart rate monitor นี่แหละนะครับเออมันอาจจะวัดจากความเร็วก็ได้ในในในหลายๆ คนก็อาจจะบอกว่าเออโอเค วัดจาก pace วัดจากอะไร แต่ว่า heart rate เนี่ยมันคือวัดจากร่างกายของเราตรงๆนะครับ ถ้าว่าวัดจาก pace บางทีวัดวัดแบบนั้นมันมันไม่ตรงนะ มันไม่ตรงกับความพยายามของเรา มันไม่ตรงกับต้นทุนในร่างกายของเราจริงๆนะครับ ซึ่งนะครับเอาคร่าวๆสำหรับนักวิ่งเบื้องต้นนะเบื้องต้นเลยนะ การ train เนี่ยมันก็คือความหลากหลายของตัวของโซนนี่แหละนะครับ เราฝึกซ้อมให้หลากหลายก็คือแบ่งนะฮะแบ่งร่างกายออกเป็น ห้า โซนใช่ไหมห้าโซนจาก heart rate นะครับ อันนี้คร่าวๆนะแบบเบื้องต้นนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่แบบเอออยากจะฝึก interval เนี่ยมันจะต้องฝึกยังไงให้ปลอดภัยนะครับ เราก็ควรที่จะฝึกอยู่แถวแถวโซน สี่ ไปหาโซน ห้า นะครับก่อนขั้นแรกนะอย่างผมวันนี้ก็คือโซน สี่ ไปหาโซน ห้า คือร่างกายเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ละคนนะครับ ความฟิตมันไม่ใช่แค่เรื่องของระบบหายใจนะครับ แล้วก็ระบบเลือดนะมันมีเรื่องของความฟิตของโครงสร้างร่างกายด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า heart rate เราดีเราได้ร่างกายเรามันได้นะ ปอดเรามันได้นะ แต่ว่าตัวกระดูกเส้นเอ็นอะไรมันไม่ได้ มันก็อาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่โซน สี่ โซนไปหาโซน ห้าเนี่ยจะดีสำหรับ interval training นะครับผม แล้วก็ tempo ด้วย tempo ก็คืออาจจะเริ่มสักโซน สาม ไปหาโซน สี่ คือเหมือนอย่างที่ผมบอกคือ heart rate มันจะค่อยๆเพิ่มเข้าไป เพิ่มนะจากเริ่มต้นจนถึงสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเอาเฉลี่ยตรงกลางมาคุยกันได้ ตอนหลังว่าอ๋อโอเครวมภาพรวมแล้ว average นะมันคือโซนโซนนี้นะวันนี้อ่าโซนโซนสามนะโซนสี่นะโซนห้านะนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่ตอนต้นนะ ถ้าเราไปสตาร์ตตอนต้นเป็นโซนห้าเลยเนี่ยใช่ไหมมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะทำไม่ได้สุดท้ายมันก็จะร่วงแล้วก็จะไม่จบ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มที่โซนต่ำๆก่อนอ่าเพื่อจะให้ได้รอบจำนวนรอบตามจำนวนที่เราต้องการนะครับตอนหลังถ้าเกิดว่าอย่างผมอย่างเงี้ยตอนหลังวันนี้มันเหลือๆก็อาจจะเร่งได้หน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ผมก็อาจจะเออโอเค คุม heart rate เอาไว้พอได้ มันก็เลยไม่ peak มากในตอนหลังไม่แตะโซนห้านะครับก็ยังอยู่ในโซน สี่ อยู่เลย <laughs> นะอยู่ในโซน สี่ แบบปลายๆสุดๆเลยนะครับ ซึ่งนักกีฬานะครับนักกีฬาเนี่ยนักกรีฑาก็คือนักวิ่งนะครับทุกๆคนเนี่ยก็จะฝึกซ้อมนะครับ โดยเฉพาะการฝึกซ้อม interval เนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยมันเกิดสภาวะฟื้นฟูเร็วนะครับ หรือว่า quick recovery นั่นเองนะวันนี้คือไม่ได้วิ่งเร็วมากเพราะว่าใกล้จะไปแข่งแล้ว ก็เลยกะว่าจะซ้อมแถวๆ pace แข่งนะครับ เพื่อให้ออกตัวได้แบบรู้รอบขาแล้วก็รู้จังหวะก้าวที่ดีนะครับ ผมก็กะจะพยายาม sub สี่สิบ ให้ได้ในงานขอนแก่นนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าฝากเชียร์ด้วยนะครับ ซึ่งมันดียังไงนะครับ ถ้าเกิดนักกีฬาที่ well train นะครับ คือ train มาดีแล้วก็มีทำ interval แบบนี้บ่อยๆเนี่ยความฟิตเนี่ยก็คือเรื่องที่ว่าเราวิ่งขึ้นไปแล้ว heart rate มันสูงเนี่ย heart rate มันสูงก็คือร่างกายมันทำงานหนักเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราเหนื่อยเนี่ยเราจะลดลงความเร็วลงมานิดนึงเนี่ยมันก็จะ หายเหนื่อยนั่นเองนะครับอ่าหายเหนื่อยเร็วนั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือข้อดีสูงสุดนะครับของการฝึก Interval มันช่วยให้เราวิ่งเร็วได้ดีขึ้น มันช่วยให้เราวิ่งไกลได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ฝึกวิ่ง ทุกๆคนที่วิ่งอยู่ แล้วก็ลงงานแข่งขัน ทั้งระยะสั้นจนถึงระยะไกลนะครับ ก็ยังจะต้องมีโปรแกรม Interval อยู่ อาจจะมากน้อยแตกต่างกันนะครับ นักวิ่ง ultra ถามว่าเขาลงลง interval ไหม เขาก็มีบ้างนะเพื่อที่จะกระตุ้นร่างกาย เพื่อให้มันเกิดการสร้างโครงสร้างในการวิ่งเร็วให้ได้นะครับเอออาจจะไม่บ่อย อาจจะเดือนละครั้ง แต่นักวิ่งสั้นๆแบบ หนึ่งร้อย เมตร หรือว่าไม่หาประมาณสัก แปดร้อย เมตรนี้เขาอาจจะวิ่ง interval เนี่ยแทบทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าร่างกายก็อาจจะยังเด็ก แล้วก็อาจจะกำลังฝึกซ้อมเพื่อให้มันได้โครงสร้างแข็งแรงนะครับเออให้ให้ตัวของระบบภายใน cardiovascular ต่างๆ มันได้นะครับ ระบบพลังงานมันได้นะครับ ระบบ mechanic มันได้เออเขาก็ฝึกได้ทุกวัน แต่อย่างเรากลางๆใช่ไหมนักวิ่งประมาณสัก ห้าพัน ไปหาสัก สี่สิบสอง โลเงี้ยก็คือผมเนี่ยก็คือฝึกประมาณสักสัปดาห์ละครั้งนะเต็มที่ก็สองครั้ง ซึ่งน้อยมากที่จะทำสองครั้ง อาจจะเป็นสั้นๆนะครับ สั้นๆก็คือ สี่ร้อย แปดร้อย อย่างเงี้ยนะแล้วก็อาจจะมียาวๆแบบ สามพัน ในวันพฤหัสเป็น long interval นะครับเป็น tempo แบบยาว เป็นต้นนะครับสำหรับวันนี้ที่มาคุยให้ฟังเล่าให้ฟังนะครับ จากหนังสือตัวของ Running Science ตัวนี้เขามีวิธีการนะครับ หา Max Heart Rate แบบง่ายๆนะครับ ห้า วิธีอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะ ด้านนี้ไหมอ่านะครับ ก็คือการหา heart rate นะครับ จากวิธีของ Haskell วิธีของ Miller วิธีของ Tanaka วิธีของ White ซึ่งแยกออกเป็นชายแล้วก็หญิงด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับว่า max heart rate ของเราเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอามาเทียบในตารางนี้ว่า maximum heart rate เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับโซนต่างๆ ของเราเป็นโซนไหนนะครับ วิธีการง่ายๆ จากหนังสือเล่มนี้เพื่อประโยชน์ในการฝึกซ้อมนะครับ อย่าลืมว่ารักษาสุขภาพนะครับในช่วงนี้มันอากาศมันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวใช่ไหมเดี๋ยวฝนตกโอ้แดดออกโอ้ยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันก็ต้องระวังหลาย ๆ อย่างนะมันก็ต้องระวังทั้งเรื่องของสภาพร่างกาย เรื่องของอุบัติเหตุการลื่นการไถลการอะไรต่างๆ หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ดูแลเพื่อนๆ ดูแลเพื่อนฝูงเหมือนอย่างผมวันนี้ก็คือไปมี partner นะครับไปซ้อม เอ้าคุณเนะ
Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me,
อ้า อ้า
คุณเนี่ย
ครบแล้ว
ผู้ ซ้อมอยู่คนเดียวเวิงวางว่างเปล่านะครับวันนี้ Interval อย่างเงี้ยเป็นต้นย้ำไว้เลยนะครับว่าควรที่จะมี partner เสร็จสิ้นภารกิจ สิบคูณสี่ร้อยเมตร
ใช่ค่ะ
เป็นตาราง half marathon นะ
วันนี้แบบ โหดมาก เพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
เพราะอะไร เป็นผู้หญิง
มีประจำเดือน
อ๋อ
แต่เรางัดเอาตัวช่วยทุกอย่างที่มีออกมา นอนเยอะๆ มีตัวช่วยอะไรที่คิดออกเอามาให้หมด
อะไรบ้างอะวันเนี้ย
กินโปรตีนเมื่อคืนเมื่อวาน
อ่า
กินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ
อ่า
ตื่นเช้ากินขนมปัง
อ่า
กินดีเวอร์ซีเนอร์จีเจล
อ่า
ระหว่างวิ่งกิน
ครับ
Active Peak แบบผงทำให้มีแรงมาก
อ่า
อันนี้ใช้ cluster dextrin นะคะ แล้วก็มี บี ซี เอ เอ ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม แถมด้วยวิตามิน บี อีกต่างหากนะคะ
อ่า
วันนี้จบมาได้ทั้งที่มีประจำเดือนรู้สึกภูมิใจในตัวเอง
มันจะเป็นวันแรกด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อเออ
ค่ะ
ก็
ก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาผู้หญิงทุกคนนะ
ครับ
แต่ถ้าวันไหนร่างกายเราไม่ไหวอ่ะ
ก็ระมัดระวังแหละ
เราก็ไม่ฝืน
อ่า อ่า โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณเน
ขอบคุณค่ะ จ็อกก่อนนะ
บาย ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ จากคุณเนะ ซึ่งก็อยู่ในตาราง half marathon ที่จะไปลงที่คำม่วนนะครับ ก็คือนครพนมคำม่วน ผมลง full แต่ว่าคุณเนะลง half <laughs> ก็ต่างกันนะครับ วิธีการซ้อมก็อย่างนี้แหละ บางทีมาซ้อมด้วยกันนะครับ ก็คือมี partner มา มันก็เป็นการช่วยกันดู แล้วก็เผื่อมีเหตุมีอะไรจะได้ช่วยกันนะทันท่วงทีนะครับ ก็ไม่ควรมาซ้อมคนเดียวแหละ <laughs> ผมก็คือจะพาคุณเอมาด้วยตลอดสำหรับการลง interval นะครับ ในวันที่แบบมันชื้นแล้วก็มันร้อนแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ร่างกายมันอาจจะเกิดอาการอะไรขึ้นมาได้ตลอด อย่างตอนนี้จริงๆมันก็ยังไม่ได้สายมากนะเจ็ดโมงครับตอนเนี้ยเจ็ดโมงตรง ซึ่ง คืออำนาจเจริญอ่ะพระอาทิตย์มันขึ้นเร็วเร็วมากแหละ มันก็อยู่ทางตะวันออกนะของประเทศไทยนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะเช้าเร็วมาก หกโมงนี่ก็แดดแบบแรงแล้วนะครับ ไปวิ่งด้วยกันนะครับสำหรับการวิ่งเร็วๆอ่าเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เผื่อมีอะไรจะมีคนช่วยนะครับผม วันนี้ผมสะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.